สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Loso tractor อีกแล้วครับ มาลงอีกแปลงที่สอง หญ้าฮกคือเก่า มากับ LC 018 ครับ เบิ่งว่าแปลงนี่สิเป็นจั่งใด ผานบกบ่มีครับ มีแต่ผานหา โอ้ ป่าหญ้าหนาขนาดครับ นี่แหละครับ มากับตกเก่งคือเก่าครับ LC 018 ครับ มาคอยติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับผลงาน หญ้าฮกๆ ขนาดนี้ครับ หนา หญ้าหนาๆ เลย <laughs> หญ้าหนาๆ เลยครับ เอาครับ ลุยลุย ไป ลุย สวัสดีครับ